ไม่ต้องเดากันแล้วมั้งทุกคน ถ้าน้องจะมาถามขนาดนี้แล้วอ่ะ คือน้องแบมมาถามในทวิตเตอร์ด้วยเธอว่าแบบถ้าน้องแบมมีโชว์เนี่ย ทุกคนอยากให้น้องแบมโชว์เพลงอะไรร้องเพลงอะไรเธอ คือแบบตอนนี้คือแบบทุกคนไปตอบน้องแบมได้เลยนะ แต่สำหรับฉันคือแบบได้หมดทุกเพลงได้หมดทุกเพลง ที่ลูกโชว์คือแบบคิดว่าเออโชว์ของลูกทุกโชว์ที่ลูกเตรียมมาคือแบบมันดีมันจึ้งมันปังอยู่แล้วแล้วแบบมันเกินความคาดหมายของเราในทุก ๆ ครั้งอยู่แล้วว่ามันดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปตอนนี้คือ ที่คิดคือความคาดหมายของฉันก็คือ จะกดบัตรยังไงให้ทัน จะกดบัตรยังไงให้ทันคือแบบชุดเรื่องชุดคอนเซปต์ชุดนี้ก็คือมาแล้วนะมาเต็มปุ๊บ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 มาแล้วนะว่าเออจะใส่ชุดอะไรดีแต่คือตอนนี้คือแบบทุกคนสามารถไปตอบน้องแบมได้นะ แต่คือแบบสำหรับเราก็คือได้หมดทุกเพลงเพราะรู้ว่าลูกต้องโชว์ออกมาดีแน่นอนแกคือไม่ต้องเดาแล้วมั้งถ้าจะมาถามขนาดนี้แล้วอะ world tour ประกาศเลย ประกาศมาเลยว่ากี่รอบ เออ ประกาศมันเลยว่ากี่รอบ ภาคไหนด้วย ภาคไหน สี่ภาคเลยไหมสี่ภาคเลยไหมลูก สี่ภาคเลยด้วย เออ ทัวร์สี่ภาคแล้วก็ทัวร์เอเชีย ทัวร์แบบ world tour รอบโลกไปเลยด้วยลูก เออ เอาให้สุด